อันปิ้งไก่นะเท่าไรปิ้งต้นนะ
ก็ได้
ต้นหน่อยนะ
ก็ได้
เท่าไรก็
แปดสิบห้า
แปดสิบได้บ่
ได้
เออเอา ซับมาเลย
แล้วก็
ต้องฮุบมาเมดเครื่องของ ทักทายสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะครับส้ม มื้อนี้ก็สิพากันเข้าเมืองได้มื้อนี้ เข้าเมืองก็ ไปพอดีว่าสิไปหาน้องทรายมื้อนี้นะไปในผ่านกองไปนํแล้วก็แตงโมพร้อม
มาดิ
พากันพอดีว่าน้องทรายมาแต่ไทยนะมื้อนี้ ไปหาเอาแล้วก็ หาพาในผ่านกองไปเฮ็ดบัตรพร้อมนี่เพิ่นอยากไปหา เอฟ ซี อยู่ประเทศไทยเพิ่นว่า <laughs> พอดีเพิ่นอยากเฮ็ดอะนะเฮ็ดบัตรไป อยากไปยามลูกสาวบ่
แม่นเลย
<laughs> ลูกสาวเฮ็ดงานอยู่ไทยบ่มาจักเทื่อบ่ เฮ็ดบัตรไปหาบ่
บัดไปหานะหาลูกสาวเลย
ไปทางเซ่นี่ ทางเขาออกบ้านก็ ยากอยู่แท้ตอนนี้แหละ มันเป็นขี้ทราย ฮอดบ้านกุดหิน ทางสบายเลยแถวนี้เป็นทางแดง อ่ะตอนนี้เขาก็ใกล้จะหอดตรงเห็นแล้วละ โม รับแล้วเมารถบ่ <laughs> เมารถแล้วนะ แต่มาหอด ตรงเห็นแล้วนะ เดินทางแหละไปสวรรค์ มาหอดเซโน ตื่นแล้วโม นอนรับเนาะ
สามารถตุก
ฮะ
สามารถตุก
โย่รับแล้วมันก็ตกเลย
อืม
<laughs> ไปนี่ฮอตเซโน่เราว่าจะไปซื้อปิ้งไก่ ไปซื้อปิ้งไก่ก่อน แตงโมว่าหิวข้าวล่ะ นอนตื่นมาแล้วจะกินอยากกินข้าวโลด <laughs> อยู่นี่แหละปิ้งไก่ลายนะ
เฮ้ยซื้อโอวานบ่นะ
เอาดิ อ่ะไม่ขาเขาควักเอาแล้วจอดได้เขา
ฮะโอหวาน
เอายัง
สบายดีเลยเอาปิ้งไก่ปะ
เอาเอาหวาน
เอาอัวนะ
เอาโอ
เอาหัวจังไม่
อันปิ้งไก่นะเท่าไรปิ้งต้นนะ
ตัวไหน
ต้นหน่อยนะ
ตัวไหนแปด
เอาเหมา
เท่าไรก็
แปดสิบห้า
แปดสิบได้บ่
ได้
ข้าวเหมาได้บ่เอาได้
เออเอา
เอานี่
บ่
ซับมาเลย
แล้วก็อ้วเด้ อ้วไม่หนึ่งบ่
อัวเอาใหม่หนึ่งเอาขาว
ข้าวเหมาได้บ่สอยเอาบ่
เอาเท่าไหร่
บ่ เอาขาวสิบ
เอาสิบ
ห่วงเลยเด้อ ซื้อข้าวเหมาสอยเฮานี่ก็จะส่งเนี่ย
บ่มีเงินแล้ว
ทงสิบพันนี่นะ
จานซื้อเขามาวันเช้าหน่อยบางได้นี่ <laughs> แล้วจาวอยู่ซื้อซอยแล้วบ่ กินแล้วแหละ
ซื้อสอยฮะได้ป่าวะ
<laughs> ซื้อซอยเท่าแน่แล้ววะ ซื้อของกินแล้วไปต่อนะบัดนี้ ผู้ทากระถาอยู่ทางไหนกะ แวะเซเว่นบ่หม้อโอ้ซื้อกาแฟเซเว่น
จะมีเงินบ่
แวะซื้อกาแฟก่อนอยู่เซเว่นนี่ ซื้อเครื่องแล้ว ซื้อของกินแล้วนะเดินทางต่อ หิวข้าวเปิดกินเลยละโม่ นอนตื่นมาหิวข้าวละ <laughs> หากก่อนลักเก้า
มีเรื่องขอยาวมา
คอยาวนี่นะ
อืมจักว่า
กระป๋อม
คือผม
<laughs> กระป๋อมกา กระป๋อมใหญ่
อืมพอรถสนุก
มาโหลดแล้วฮะเนาะจะกินแก่เมาฮะเนาะ <laughs> ตื่นมาแล้วไม่ได้กินโหลดกินแล้วแล้วก็รับต่อ เขาเอิญยังหมอนี่
ห้าวัน
พาพาควัน เดี๋ยวมาหอจากอยู่ไซดอก ก็ใช่แมน
ขี่รถเมล์นี่บ่ประมาณนั้น
อันนั้น เขาขี่รถเมล์มา
อยู่นี่แหละ
เอานั่งนอกมา
จากอยู่บันได
สบายดี
นั่นนะคือตุ้ยแท้เลยนี่
เนี่ยเน่าไม่ได้มั้งนี่
อ่ะคือไปซื้อน้ำแข็งใส่ ใส่เมียซะ เออ เครื่องคองเด้
ไปเลยครับ
ไปข้างหน้าบ่
อันนี้แม่เพื่อนนี่แม่ใน
ไว้ไหนก็ได้ ว้าตัวคือคองลายแท้
เอาบุญมาเนี่ย
เออ คนฮุบมาเมดเครื่องของ ไม่ได้เมื่อบ้านเฮาก่อนวะ
เมื่อวานเอาก่อนแล้วจะไป
ตอนนี้มาทำน้องทรายแล้วก็เสด็จพากันเมื่อนะ ชื่อยังไงมาฝากนะมื้อนี้นะ
เนื้อกุ้ง
เออโอ้ยสิได้กินกุ้งเลยสะ <laughs> ไปมาแต่งเลยบ่ปะนี้
มามาจีแตงเลยอะไร
อืม เมียเพิ่นก็นั่งอยู่ข้างล่างพุ ตอนนี้กำลังเดินทางเมื่อบาท ทางน้องไผ่ก็รับละ หอดทางไว้เฮือน แม่นบ่มีคนอยู่สำนี้ นะจะมาหอดเฮือนแล้ว
แล้วคุณเขาบอกคน
โอ้ปีอันนี้เพราะว่าใหญ่
ย้ายเลยกินข้าวลาย
เออ
นั่นมันนี่มามันนี่กับแม่ได้ลูกไผ่ตื่มผู้หนึ่งเลยเด้
เจ็ด
วะ
ได้ได้สบแมนน้อยใช่หายิงซอง
ได้ตื่มผู้หนึ่งก็จังหน่อยจะได้เสียอีกผู้หนึ่งนะ
อีหลีบ่
บ่ไกลจากปะเมียแล้ว
ได้อันไหน
<laughs> บ่ไกลบ่ไกลนะได้เมียน้อย
มึงนะ
<laughs>
บัดบักไก่มาเว้าว่ามึงหนาวเมียน้อย
แม่นว่าบ่ไกลได้เมียน้อยบ่ไกลนะ
ป้า ป้าแม่อีโม่แล้วกูก็ให้อีก ชูมีจะมาหาตัวกู
เออจักยังตะวิยาเนาะเครือคลองมากอะ
อันนี้ทางเลขได้เนาะทางเลขสิบเนี่ยมันไปแต่ไหน
เอาเดี๋ยวจะเอาให้เลย
นี่ก็ สิมาเฮ็ดลาบซีนกินมานี่พอดีน้องชายเพิ่นซื้อซีนมา
ผู้บริสุทธิ์เขาไม่ถึงดี
ใส่ก็มีดก่อน ยังในพี่อ่ะบอกเห็นห่าน
เพี่ยแล้วก็มีดีทุกหนึ่ง
ยังนี่ซะ
เพี่ย
คือเพียลายธงแท้
สื่อสองล้าน อันนี้ข้างใน
อืม อ่ะเห็ดอันอันเดียวกับพ่ออันนี้เอาไว้เลยนะเอาแซ่ให้แม่แซ่ไว้
กินความแสบเขามา
กินกับเครื่องใน
ประกอบประกอบขันย่ำลูกมานะเขาน่ะหน่อยนึงย่ำเขาบ่มาลังเถื่อตอนแรกเช่นบ่ได้อุ่นอ่ะบ่บ่ได้มาได้อุ่นเองมื้อเช้า
ตู้นี้เด้ ซื้อมาโลเดียว
เอาเอาให้แม่ก็ได้
วันนี้จะมาเฮ้ยจะโทนบ่เนาะ <laughs> ไม่มาได้
อันนี้เด้เอาเข้าตู้อ่ะ
ก็มาอยู่หัก
เออเอาเข้าตู้เลย
ละถวยนะลูกคงบ่จักว่าลูกมาเด้
เอาไหมอ่ะ
จ้าถูมันได้ยังมาตอดแม่เนาะ
เพิ่นมาแต่ไทยเพิ่นได้กุ้งได้
กุ้งกุ้งกับกุ้งอยู่สวรรค์แล้วล่ะ
เอ็นเลยกินนะ
ปุ่มลงโลดหมอน้ำตัวนะ
เอาสิขี่เข้าไปได้บ้านยายังอีกเลย
ขี่ลงเพื่อนกับบ่มั่นใจอันทางลงนะแม่พันยังว่าบ่ได้อ้วน
โอ้ยหามลงเลยรถแค่ดีหน่อยนึง
อืม
โอ้ย
บ่งแม่ใจทีใจถึงเทิง
อืม
อ่ะ
อ่าแล้วก็
อุ้ย
เด็กเมียอยู่ทั้งบ้านทั้งแกงกอ
พี่อ่ะมันอันนี้ เพิ่นว่าได้นั่นบ่
เออ เออ
อืม
เราเอาเมียแล้วหังอยากบอกเขาอันบอกเจ้าอ่ะแม่ก็ให้เลยแหล้วมึงตายโลดไปปะแม่อีโม แล้วเมียอยู่ทางพูนว่าเว้าบ่ยิ้มบ่หัวได้ทั้งเห็ดกินทั้งอัน เนาะเนาะหมอนัดก็เออนำกันพร้อมกันหมดซอง เออ มันมั่งเฮือนลงเห็ดตูบแล้ววะมีแต่มายำใดก็มาตัวแม่แม่นะให้ของเว้าบ่ยิ้มบ่หัวเนาะ
บ่ไก่มาตัวแม่ บ่ได้อันนี้ครับบ่ได้ตัวได้เรื่องจริงได้นี่ได้
มึงหันใด
อืมหมอไก่นั่น มีติดผู้สาวน้อยเด้อนี่นะหมอไก่นั่น
เออ
อันเฮาน่ะมันตัว
บัดมันน่ะแม่นอีหลี
เออแม่นอลีอะนะ เมียก็บ่อยู่เด้ซะ
อืมเมียอยู่ไทย
อืมเมียไปอยู่ไทย
นี่ทำงานไทยพู
อืม
ติดผู้สาวน้อยอยู่อะ
ให้
นะหันล่ะ
ให้ ให้เมียมันมาก่อนจังสิพาแม่อีอันนั้นแม่บักเก่าไปขาหัวมัน
พากันเฮ็ดกินกินข้าวก่อนแล้วจังสิได้เมื่อนะ
อืม
ผ่านกองมานำมื้อนี้ พาเพิ่นลงไปเฮ็ด
นี่ลูก
บัตรเฮ็ดพาสปอร์ต นะหันบ่เออแล้วหาใส่ดอกบ้านนี้แหละ
อืม นี่ล่างซองน้ำพอ
แม่เพิ่นจมว่าลูกสาวบ่เห็นหน้าจักคน ลูกสาวน่ะมายามหน่อยเด้อลูกสาวหั่นเด้อ
อืม
<laughs> บ่บอกให้ลูกสาวเจ้าว่า
เนาะ
แม่จมบ่ได้เห็นหน้าลูกสาวว่ะเห็นแต่หน้าลูกชาย
มันไปเข้าอัน โทรศัพท์เขาอยู่บ่ นางจิต
โย่เขาก็เห็นแหละ
นางจิตประสงค์กับนางนกพสินนั่น
อืม มายามแม่แน่เฒ่าแห้งแล้ว
เออ ดำกะตุ้ยข้าวได้เดี๋ยวนี้ฮะ ถือคำก็เต็ม
ห้าม คือคำเต็มอะยังบ่มาหาแม่อยู่
อ่า
ให้ให้แต่ผู้บ่มีคำนี่มาหา
ผู้มีคำผัดรวยผัดแห่งเงินลาย
<laughs>
อืม
เงินมาแต่ไสเด้
มันนี้ไล่ล้านอยู่ดอกสิให้ มากี่โต
ข้าวต้มเฮ้อบ่เปิงมานะเช่นน้ำมันลาย
อืม
อืม
พอมีต้มข้าวไว้ก่อนนะ เพื่อเป็นปั้นเปิงนี่นี่
คอยแล้วมาคือ
พี่น้องเชื่อ โถ้ยหนึ่งโอ้ยชงเธอเกอมา
อืม เรียนบางอย่าง นี่ปลาแดกกันนะ อืม
ลาบนอนเพียสู่ในพันกองกินก่อนมื้อนี้
ขัวข้าวเดียวก็ได้ร้อยมักพริก
บ่มีก็บ่ใส่
อืม ประกอบจ้ะ มันในหันคือว่าอุ่นเขาเย็นเขาบักละลายเฮ้ย บางเทื่อโอ้ยลูกคือสิมาแหละมา ช่วยนางก็จนเต็มติ๊บ
ตัวนี้ขัวแบ่งขัวให้ ผู้หญิงเขาก่อน แตงโมก็ เป็นบ่กินดิบ หมอ มาขัวเอาไหม มา
อุ้ยไผ่นี่ของกระตัดได้ไผ่เนาะ
เออตัดแหละน้ำท่วมนะผู้ปีหน้าเพียงตัวนั้นแหละ
อืม
ขอมา เห็ดกันความสะอาดอยู่เฮือนนี่
อืม
มีแต่ห้อยหน่วยใหญ่ๆไต่น้ำกลางเฮือนกัน
มันเป็นภาพเนี่ย
ขัวซุกตัวนี้สู้ แตงโมกับเมียบหารคือสิกินซุกว่ะ
ตกเป็นตีนเหรอ ยุ่งเขาละ
อย่างนี้
ยังมา ไม่กลัวอีกบอก
โอ้
จะเอายังมากูทูเป็นปุ่ม
อืม ใส่พ่ออ่ะนะกระโตกระเต้นนะไหม
เอาลงไปพุ่น เป็นมึงว่า เตี้ยข้าเตี้ยยังพวกประตูขวดไปมันก็ออกมาออกไม่ค่อยได้หมัดไปกัน
แก้วเนี่ยนะ
เจ้าเสียจอมมันนี่นะมั้ง
โมแมน
เพื่อนยังว่าแพ้
ไปครับแล้วนะของกินเฮา ไปจมขึ้นจมขึ้น
ปิ้งไก่นั่นมาละ
อ่ะอย่าคืออัน
นะกินข้าวนำกันมันเนี่ย
พระเจ้าหงนี่
ประธานมหานานักอายเลยบ่ <laughs> กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตามื้อนี้ยังขาดยังขาดแต่บ่ไก่แหละผู้เมียอยากป้าแหละ <laughs>
บัดกัน
แตงโมกินสุดทางมันนี้กินเลยก็นอน
บัดไก่มาเว้าเพราะว่าไอ้ดอนหันเมียอะไรนี้แล้ว
โอ้ยเพิ่นห่อนโตได้เพิ่นจังเว้าก่อนแหล้วยันหมู่เว้าเด้
เมียป้า แล้วเมียน้อยวะ เอาเมียน้อยแล้วเมียอะไรนี้แล้วเดี๋ยวนี้มาแม่ก็ให้แล้วมันหลอกมันหลอกคือกูเลยหัวเนาะ
อืม <laughs>
เป็นไก่ตีไก่คือลูกที่มาวะ ไก่เนี่ยมันตีกันแล้วหัวผูกหัวบานมาแต่ละเถื่อขั้นไก่อันน้อยอันนั้นตีกันแล้วมัน เมื่อน่ะก็อันนั้นมากกับอัน หมอไก่
ไก่ที่วันนี้จะหุ้งเขาได้ได้ด้วย
อืมกระเด็นไก่ตีกันอยู่แล้ว
มาเขาเองรถ
มาเข้าโลด <laughs> ลูกสิมาและไก่ตีกันเนี่ย
เรียกเกิดนะ ปีคานวันคานเดือนเก้า นี่จะบ่แม่นเดือนเจ็ด
เดือนที่หาเดือนที่หกแล้วอันปีขาวมันข้ามเนี่ย
อืม ใจเนี่ยก็บ่เว้า หากเอาเมียเด็กน้อยมันสิแพงอยู่ดอก มันก็โตเมียบ่ซ้ำหอดชายครึ่งหนึ่งของมัน ตั้งใจแล้ว โตก็บ่ได้น้อยปานใดเลยนะ
แล้วคนเฮาหอดหอดย่ามมันก็ตั้งใจทุกคนนั่นแหละหอดหมดอายุหมดวัยอันลิ้นแหละ
เก้าแปด ก็ ฉันก็ห้อยเก้าสิบแปด แม่น่ะจือกับปาก จือ
บ่แม่ ลูกเจ้านะผู้ได้ก็ลักเงินนะบ่ไก่บ่เจ้าพังใส่กับผู้นะไผก็
ใช่นะ
เออ
เออบักไก่
ลักเงินก็เก่งเพิ่นน่ะแต่ยังน้อยนะป้าโต
ทั้งใส่พุ้ยไว้นางก็ทอดอยู่
เออลักลักเงิน
ให้มาแต่โรงเรียนก็ไปส่องเบิง
ลักเงินนั่นแหละเพิ่นเพิ่นใส่เต็มกระเป๋านี่สองกระเป๋าบ่ไก่นะ นี่
มือนั่นแหละ นอนแมบอยู่แล้วพอแล้วบายเบิ่งผัดทงปุ่งปุ่งช่องขางจกออกมาป้าท้องแม่ผัดขายเครื่องแต่กินในบ้านบ่มีห้านขายดอก
คือว่านั่นนะนะ ลักเงินก็เก่งเดี๋ยวนี้ก็ยังลักอยู่เบิ่งนะ
จักแล้ว
ลักเงินเมียเดี๋ยวนี้นะ
นี่นี่ได้ มื้อนั้นก็มาตัวแม่แม่ก็ให้
ตัวก็เก่งลักก็เก่งบ่ไก่นะ
ว่าอัน หมอดอนก็เว้าร่วมกันอยู่กับเมียเมียสิปะเราแล้วว่าไปหาเล่นเศร้าเอาเมียน้อยว่ะ แม่ก็ให้แล้วน้องเว้าบ่หัวบ่ยิ้มจะคือแม่ อ้าย
อันบ่ไก่นะ ให้ให้อยู่บ่เงินนะ
ฮะ
จุบจุบแล้วว่าเพิ่นนั้นเงินเพิ่นลักไปนะตอนนะฮะ
แต่ยังน้อยฮะ โอ้ยก็เลื่อยอีกแล้ว เจ้าให้บ้านเมืองซื่นน่ะก็สองสามล้านพู้น
อืม โอ้ยแม่นบ่บ่ไก่ให้แม่สองสามล้านนะ
อ้าว
อืมแฟน
อ่ามาดี
เว้าเข้าข้างบ่ไก่อีกแล้วนี่เด้อ
อืม
ตัวก็เก่งบ่ไก่นะ ลักเงินก็เก่ง
ทั้งใส่กระพุ้ยเฮ้ยกระพุ้ยมันผัดช่องปอกนี่แหละ
อืม อันอันยังก่อค้างเลยจากอันจากเอาไฟมาจูดบ่ แล้วเพิ่นนั่นง่ายอันกระพุ้ยออก ยานยานถือเผา
ลักอยู่คู่คนนะหมอเห็นกันลัก
หมอหานได้หลักบ่หมอหานนะ
ว้ายตัวกัน
หานหมอนี่ยังตัวการ
เข้าใหม่เนาะรักเอ้า
เฮาได้แม่เคยหลักบ่
ฮะ
เฮาได้เคยหลักบ่
จังเด้ลืมละ
หานเฮาบ่เคย เพราะว่าคันคันเฮาเคยหลักมันจะสิจื้อได้โลด
เห็นห่านนะกะลักมดน้ำบักเห็น
งาน
นี่เอาหนาทูใส่อันกี่หินบัดขึ้นมายังให้อยู่ ให้จนมัน
เออแต่แต่ว่าอันมอนไก่นี่ถึงนักสุดเนาะจังอยากเอาไฟเผาโลด
บ่ค้างใส่สุมหมอนี่หมอไก่นี่ค้างใส่สุม
หมอค้างใส่กระพุ้ยและเอาอันอันนั้นมากวบไว้
เออ ใส่ปุ้ยคือว่าเนาะ
เออไปจึงจะเอาไฟมาจูด
ผู้ใดอันกายไปโรงเรียนก็มาซองเบิง
อืม
เด็กน้อยในโรงเรียนมันก็นั่งก็จูดอยู่เห็นนั่นนี่แหละนั่งย่อๆนั่งก็จูดอยู่
เออ หมอไก่ครับได้
อืม
เออเป็นแต่อีตนมันเนาะ หลังจากนั้นมันยาเลยว่าหลังกันนะ
ก็ยาละวะเฮ้ยใหญ่แหละมันเป็นคนดีหมดแต่ละคนบ่ได้รักได้เล่ม
เดี๋ยวนี้ยาลักแล้วเงินแม่นะลักแต่เงินเมียเพิ่นนะ
เรียนนี่นะ
อือไปหาผู้สาวหน่อย
อืม ผู้นั้น
พากันกินข้าวกินน้ำแล้วบัดนี้ นั่งเว้ากันจักหน่อยคำจะเมื่อเนาะจาน
แล้วแต่ <laughs> แล้วแต่ผู้สิพาเมื่อ
แดงก็นอนว่ามืออื่น สำนอนนะแม่ขึ้นเดียวก็บ่ได้บ่
อันบ่ได้อยากไปล่าหมูอีกติ ในพานหมูป่าได้นี่ได้
บ่ อันมาละคืนก็โอมอยู่บ่ได้ตีจักเถื่อ
เออ ว่าแม่แพ้แพงแต่ว่าหมอไก่แต่ยังน้อยนะ
บักไก่กับอีหนกสองคน
สองคนนะแพงอะไร
เออบัดใหญ่มา
บ่ได้ตีเลย
บ่บัดใหญ่มาเพราะว่าบ่ได้เป็นสาว
อะไรมันจังสัวนะ ไปเมื่อมาได้คำละ
บ่